ครับพลอยกินบ่เซี่ยงที่มีดาวนะครับ19 กะรัต 70นะครับ เนื้อสีชมพูแดงตรงกลาง มีดาวนะครับ ธรรมชาตินะครับเผาเก่า ไม่ได้เป็นพลอย สังเคราะห์นะครับพลอยแท้ แล้วก็เป็นพลอยเนื้อแน่นนะครับ เนื้อแน่น9 กะรัต 70 เม็ดกำลังสวยครับทำหัวแหวน มีดาวครับวิ่งไปวิ่งมา ไม่ใช่ มีขาเลยมีขาไม่ใช่ขาที่ทำขึ้นนะขาธรรมชาตินะครับ ขาจากธรรมชาติเลยนะครับ ขาในตัวพลอยเองบางเม็ดซื้อมา หลายกิโลมีไม่กี่เม็ดครับ ที่เป็นดาวนอกนั้นกิ้งแล้วมันไม่ขึ้นดาว จะหาที่มีดาวนี่ ก็ ไม่มีเม็ดไม่กี่เม็ดนะครับ ถึงแพงครับ ไม่ใช่ซื้อมา 2-3 กิโลจะมีดาวเยอะมีไม่กี่เม็ดครับ ที่กิ้งแล้วจะมีดาวครับ สนใจก็โทร087-1505601 ร้านเจ เจมส์ จันท์จังหวัดจันทบุรีครับ